สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีสูตรพอกหน้าขจัดสิวมาฝากนะคะ สูตรนี้นะคะทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ด้วยวัตถุดิบที่ได้จากก้นครัวของเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในคลิปค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ไปชมกันค่ะ เรามาดูวัตถุดิบของเรากันนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวนี้ของเราจะใช้แค่หนึ่งซี่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ สูตรพอกหน้าของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้แต่ไข่ขาวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะแยกไข่ขาวไข่แดงกันก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็ใช้ส้อมนะคะ มาตีไข่ขาวให้ฟูเลยนะคะ พอไข่ฟูเป็นฟองแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ พอบีบมะนาวใส่ลงไปเสร็จนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกทีนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้นะคะ จะช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ ลดสิวเสี้ยนสิวหัวดำนะคะ และก็ยังทำให้หน้ากระจ่างใสอีกด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ สูตรพอกหน้าขจัดสิวของเราสูตรนี้นะคะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ วิธีใช้นะคะ ก็ใช้สำลีแผ่นแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นทิชชู่ก็ได้ค่ะ นำมาจุ่มลงไปนะคะ จากนั้นเราก็มาแปะให้ทั่วหน้าค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าสำลีจะแห้งค่ะ พอสำลีแห้งนะคะ เราก็ลอกออกค่ะ แล้วก็ไปล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะวัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากนะคะ จากก้นครัวของเรานี่เองค่ะ ปลอดภัยไร้สารพิษอีกด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์
ให้ช่องภูพิกละอลำพูนเด้อเจ้า